ทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน ในคาบเรียนที่แล้วเราเรียนจบกันไป เรื่องอะไรลูก เศษส่วนกับสิ่งรอบตัว ครั้งที่แล้ว คุณครูถามว่า เศษส่วนสามารถนำเอาไปแบ่งอาหาร อาหารที่พวกหนูยกตัวอย่าง เช่นในวันสำคัญวันเกิด เขาแบ่งอาหารอะไรลูก แบ่งเค้ก นอกจากเค้กแบ่งอะไรได้อีก
พิซซ่า
พิซซ่า
ไก่ KFC
โอ้โห มี KFC ด้วย นอกจากนั้นสามารถแบ่งอะไรได้อีกอาหาร
หมู
แบ่งวุ้น
ขนม
ครูได้ยินว่าพวกหนูอยากทำวุ้นกัน เดี๋ยววันนี้จะพาทำวุ้น แต่ก่อนอื่น เรียกสติก่อนถ้าพร้อมแล้วครูกิ๊ฟจะพาเล่นเกมฝนตกฟ้าร้องและฟ้า ฝนตกเอามือปกที่ขารัวๆฝนตกฟ้าร้องปกหนึ่งครั้งฟ้าผ่าชูนิ้วไป
ฝนตก
โอเคถ้าพร้อมแล้ว ฝนตก
ฝนตก
ฟ้าร้อง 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 ฟ้าผ่า ฝนตก ฟ้าร้อง อะไรยังไม่มีเปียงเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยคาบเรียนที่แล้วครูกิ๊ฟได้ยินว่าพวกหนูอยากทำวุ้น เด็กๆคะจากที่ครูกิ๊ฟให้พวกหนูไปสำรวจชุมชนมา บอกได้ไหม การที่เราจะทำวุ้นได้ ต้องมีส่วนประกอบต่างๆเนาะ เด็กๆคะ ถ้าครูกิ๊ฟอยากได้วุ้นสีเขียว
ใบเตย
ทำจากอะไร สุดยอดใบเตยครูกิ๊ฟอยากได้สีม่วง อาจารย์ สีเหลืองมีไหม
ไม่มี
กล้วย
กล้วยกล้วย
กล้วยเลยเหรอ
ทุเรียน
เดี๋ยววันนี้ พวกเราอยากทำวุ้นสีอะไร
เขียว
สีเขียวทำจากอะไรลูก โอเคงั้นวันนี้ทำวุ้นกะทิใบเตย โอเคไหม โอเค แต่ก่อนอื่นเด็กๆเห็นใบงานที่คุณครูจะให้ทำไหมลูกครูกิฟแจกใบงานให้คนละหนึ่งใบ
เค้กงาน
ถ้าพร้อมแล้ว ก่อนอื่นที่เราจะทำวุ้นได้ เราต้องดูวิดีโอการทำวุ้นก่อน สังเกตดีๆนะลูก ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอการทำวุ้นกัน เราจะได้ไปทำกัน
ทำวุ้นอย่างที่เรา
เด็กๆคะเห็นในหน้าจอไหมลูก อ่ะอันนี้เขาแบ่งอะไร แบ่งเค้กอ่ะดูรูปเค้กก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูวิดีโอ รูปเค้กของเราแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ส่วน
หนึ่งส่วน
8ส่วนถ้าครูกิฟขอไป2ส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้ไงลูก 2ส่วน8เก่งมากค่ะอ่ะถัดไป อันนี้อาหารอะไร พิซซ่ามีทั้งหมดกี่ส่วนลูก8ส่วนอ่ะโดนกินไปแล้ว1ชิ้นเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า
1 ส่วน
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะถัดไป
คุณ
ตัวที่เราจะทำอะไรเนี่ย วุ้นอ่ะจากตัวอย่าง วุ้นสายลุงมีกี่ชิ้นลูก3ถ้าครูกิฟขอไป1เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า 1 ส่วน 3โอเคอ่ะเดี๋ยวครูกิฟให้ดูตัวอย่างก่อนอันนี้คือวุ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำวุ้นก่อนเนาะ เห็นในใบงานไหมลูก ครูกิฟจะให้เขียนหัวข้อว่า วุ้นของเรา เขียนหัวข้อลงก่อนเดี๋ยวจะเปิดวิดีโอให้ดู อ่ะหัวข้อถัดมาเดี๋ยวจะให้สรุปนะลูกนะ
ว่ามีส่วนประกอบ
เขียนลงไปก็ได้ว่าอุปกรณ์ในการทำ
แล้วก็ตีเส้น
อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์เดี๋ยวครูกิฟจะให้ดูในคลิปว่าเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวครูกิฟจะให้ดูอุปกรณ์ดูวิธีการทำถ้าหนูสรุปได้แล้วว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างให้เขียนลงไปโอเคไหม แล้วสุดท้ายนี้เด็กๆเห็นช่องด้านล่างที่มันว่างๆไหมลูก เขียนอุปกรณ์แล้วก็เขียนวิธี ทำวิธีทำขอแค่ด้านล่างให้ออกแบบวุ้นอยากทำเป็นรูปอะไร โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วอ่ะมองมาที่จอ
ค่ะวันนี้แม่ซีจะชวนทำวุ้นหน้ากะทิสูตรนี้ทำง่ายมากๆที่สำคัญวุ้นไม่แยกชั้นออกจากกันด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ดูสิ
สำหรับเมนูวุ้นกะทิในวันนี้นะคะส่วนผสมน้อยมากเลยค่ะมีเท่าที่เห็นนะคะก็จะมีกะทิกล่องค่ะวันนี้แม่ซีใช้ยี่ห้ออร่อยดีนะคะน้ำเปล่าน้ำตาลทรายขาวเกลือป่นแล้วก็สุดท้ายผงวุ้นค่ะแม่ซี
เดี๋ยวหยุดให้ดูก่อน เขียนลงไปแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างส่วนประกอบและอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์และส่วนประกอบเสร็จหรือยังลูก
ยัง
อันหนึ่งมีกะทิกล่องสองน้ำเปล่าสามน้ำ
กอง น้ำเปล่า น้ำ ตา
ตาลสี่ผง
วุ้น
วุ้นห้าเกลือ
เกลือ
โอเคไหม
เหลืออุปกรณ์ยังไม่เขียน
อ่ะดูเพื่อนด้วย
หม้อ
โอเค
มาเลยค่ะ
อ่ะ จดอุปกรณ์และวัตถุดิบลงไปแล้วต่อไปมาฟังวิธีทำฟังนะลูกนะจะได้ทำเป็น
นะคะ แม่ชีจะแช่พร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่ะวางปากกาดินสอ
ทั้งวุ้นใสด้านล่างแล้วก็วุ้นกะทิด้านบนนะคะ วุ้นใสด้านล่างนะคะ ให้ใส่น้ำลงไป 1,000 มิลลิลิตรค่ะ
ใส่อะไรก่อน หนึ่งใส่น้ำ
ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะนะคะ
ผงวุ้นกี่ช้อน
คนให้เข้ากันค่ะ
ช้อน
คนให้เข้ากัน
ใส่น้ำใส่ผงวุ้นแล้วก็
คนให้เข้ากัน
ส่วนวุ้นกะทิใส่น้ำลงไป 250 ml ค่ะ และผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ
เขาคนผงวุ้นอยู่ อะไรต่อทีนี้ ดูสิเดี๋ยวจะทาย
จากนั้นก็แช่ผงวุ้นทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำนะคะ เวลานำไปต้มเนี่ยผงวุ้นจะได้ละลายง่ายๆค่ะ พอเราพักวุ้นครบเวลานะคะ ก็จะนำมาต้มกันเลยค่ะ ใครมีเตา2หัวแบบนี้นะคะ หรือว่าต้มวุ้นเป็นชำนาญแล้วมีผู้ช่วยก็สามารถต้มพร้อมกัน2หม้อได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครมีเตาหัวเดียวก็ต้มทีละหม้อก็ได้นะคะ วันนี้แม่ชีจะสาธิตในการต้มทีละหม้อให้ดูก่อนค่ะ
เขาพักเสร็จแล้วเขาก็ไปทำอะไรต่อ
เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ
ไปต้ม
เดี๋ยวเรามาต้มวุ้นใสกันก่อนนะคะ จากนั้นก็คอยคนเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าไม่คนนะคะ วุ้นที่อยู่ก้นหม้อเนี่ยอาจจะไหม้ได้ค่ะ
เขาต้องทำอะไรไปด้วย คน
พอส่วนผสมเดือดพล่านแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเช็คการละลายของวุ้นค่ะ โดยการยกหลังช้อนขึ้นมาดูนะคะ ถ้าเกิดไม่มีผงวุ้นติดเป็นจุดๆอยู่เนี่ย ก็แสดงว่าวุ้นละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ 250 กรัมนะคะ
โอ้ใส่น้ำตาลทรายก่อน
แล้วก็คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นให้พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ไปทำวุ้นกะทิกันต่อเลยนะคะ
เห็นส่วนที่ปะหน้าไหมมันเป็นกะทิ
เปิดแก๊สใช้ไฟกลางเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนจนกว่าวุ้นจะละลายดีค่ะ พอส่วนผสมเดือดพล่านนะคะ ก็เช็คการละลายของวุ้นเหมือนเดิมค่ะ ถ้าวุ้นละลายดีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ เราจะต้มกะทิด้วยไฟกลางจนกระทั่งเดือดขอบหม้อเท่านั้นนะคะ อย่าให้เดือดพล่านค่ะ ไม่งั้นกะทิจะแตกมันไม่อร่อยนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าสังเกตเห็นว่ากะทิเริ่มร้อนมีควันขึ้นมาแบบนี้คือใช้ได้เลยนะคะ ปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเราจะนำส่วนผสมทั้งสองชนิดเนี่ยไปเทลงถาดกันค่ะ วันนี้แม่ซีจะใช้ถาดขนาด 10 คูณ 10 นิ้วนะคะ เริ่มแรกเดี๋ยวเราจะเทวุ้นใสลงไปก่อนเลยค่ะ
ต่อไปเขาเทลงใส่แม่พิมพ์ เทวุ้นใส่ลงไปก่อน
แล้วก็รอให้
ต้องรอให้วุ้นด้านล่างเซ็ตตัวก่อน
แล้วถ้าเห็นฟองอากาศแบบนี้นะคะ ต้องรีบช้อนออกไปเลยนะคะ อย่ารอให้เขาเซ็ตตัวค่ะ
เขาตักอะไรออกมา ฟอง มองนะ
หลังจากที่เราพักวุ้นไปครบ 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้วุ้นก็เซ็ตตัวดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งกันนะคะ ถาดขนาด 10 คูณ 10 นิ้ว เดี๋ยวแม่ซีจะตัดแบ่งด้านละ 4 แถวค่ะ
อ่ะ อันนี้เขาทำวุ้นเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว เดี๋ยวคาบหน้าครูกิฟจะพาทำวุ้น แต่ว่าแบ่งเป็น3กลุ่มจำเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของตัวเองได้ใช่ไหม ได้ หลังจากที่แม่พิมพ์เซ็ตตัวเสร็จแล้ววุ้นเซ็ตตัวเสร็จแล้วครูกิฟจะให้แบ่งวุ้นเท่ากับจำนวนคนภายในกลุ่ม โอเคไหม แบ่งให้พอดีนะ ถ้ามี10คนต้องแบ่งวุ้นเป็นกี่ส่วน 10 ส่วนอ่ะแต่ก่อนอื่นเขียนแสดงวิธีการทำวุ้นลงไปก่อน และออกแบบลวดลายวุ้นที่เราอยากทำ โอเคอ่ะเริ่มทำได้เลยค่ะ
ครูคะเขียนวิธีการทำตรงไหน
วิธีในการทำอย่างน้อย3 ถึง 4พอเอาสั้นๆลูกเอาสั้นๆ
เขียนแค่อุปกรณ์แล้วก็
เนี่ยวุ้นตัวอย่างในการวาดรูปวุ้นอยากออกแบบเป็นรูปอะไร เลื่อนพื้นที่ก่อนไหม โอ้มีแบบรูปชุดก็มี เริ่มทำได้เลยครูกิฟให้ ต่อไปเดี๋ยวจะให้เด็กๆในแต่ละกลุ่มที่เป็นตัวแทนออกมานำเสนอผลงานนะคะ ว่าพวกเขาออกแบบเป็นยังไงบ้างเริ่มที่คนแรกเลย ออกแบบวุ้นเป็นรูปอะไร
ไปแล้วจัดการ
แบบสี่เหลี่ยม
รูปบุญเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ
เป็นรูปสามเหลี่ยม โอ้โห มีตั้งหลายสีเลย
กูก็เป็นสามเหลี่ยมครับ
คนที่สาม
เป็นสี่เหลี่ยม
ว่าไงลูก
กูก็เป็นสาม เป็นสามเหลี่ยมหัวใจแล้วก็ดอกไม้
ไหนลองโชว์ผลงานซิสามเหลี่ยมก็มีแบบเรนโบว์ก็มีแล้วก็หัวใจคนถัดไป
ออกแบบเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะรูปแตงโม
รูปแตงโมวุ้นรูปแตงโมนะคะถัดไป
ออกแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมใบเตยครับ
เป็นรูปแบบใบเตยนะคะวุ้นกะทิแบบใบเตยถัดไปคนสุดท้าย
เอาเป็นดอกไม้แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมใบไม้หัวใจ
โอ้โห หลายอย่างมาก มีทั้งใบไม้หัวใจสามเหลี่ยมดอกไม้ก็มีปรบมือให้เพื่อนหน่อย สุดท้ายเดี๋ยวค่อยเจอกันคาบหน้าเดี๋ยวจะพาลงทำบุญเนาะคาบนี้จบเพียงเท่านี้หัวหน้าบอกได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
โอเค